สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนกลับมาพบกับช่อง Ngamcheewa Channel วันนี้ลิจะพาทุกคนมาทำเมนูน้ำมะนาวปั่นค่ะ หลังจากที่ชงเย็นไปก็มีคนขอปั่นเข้ามานะคะ ได้จ้า เราจะมาเริ่มทำที่แก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ก่อนนะคะ ตักน้ำตาลทราย สาม ช้อนโต๊ะครึ่งแบบพูนๆเลยนะ ถ้าแบบเย็นเราจะตักพอดี เติมเกลือลงไปนิดนึงจ้า เพื่อรสชาติที่กลมกล่อมมากขึ้น แล้วก็น้ำร้อน เจ็ดสิบห้า มิลลิลิตร ค่ะ คนผสมเกลือน้ำตาลน้ำร้อนให้ละลายเข้ากันดี จากนั้นก็ตามด้วยน้ำแข็งแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ค่ะ แล้วก็เทน้ำตาลน้ำร้อนเกลือที่เราผสมไว้แล้ว ตามด้วยน้ำมะนาว ห้าสิบห้า มิลลิลิตร สูตรนี้เปรี้ยวนำนะจ๊ะ จากนั้นก็ปิดฝาค่ะ แล้วเราก็เอาไปปั่นให้ละเอียดยิบได้เลย เทใส่แก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ เพื่อความที่สวยงามเนาะ เราก็จะมีการตกแต่งด้วยมะนาวฝานนิดนึง อันนี้ใครจะทำหรือไม่ทำก็ได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆประหยัดต้นทุนจะไม่ทำก็ได้ค่ะ แล้วก็เทน้ำมะนาวปั่นลงไปอีก ตกแต่งแก้วตามชอบได้เลยนะ รสชาติแบบเปรี้ยวจี๊ดโดนใจค่ะ คำแรกติดใจ คำต่อไปติดคอ <laughs> เรียบร้อยก็ตกแต่งด้วยมะนาวฝานอีกชิ้นหนึ่งด้านบน แล้วก็ปิดฝาจ้าพร้อมเสิร์ฟได้แล้ว น่ากินมากๆเลยต่อกันที่แก้วที่สองค่ะ เราจะทำขนาด สิบแปด ออนซ์ โดยจะตักน้ำตาลทรายลงไปที่ สาม ช้อนโต๊ะค่ะ ตักพูนๆนะจ๊ะ เพราะว่าแบบปั่นเนี่ยเราจะมีน้ำแข็งผสมค่อนข้างเยอะ เกลือใส่จิ๊ดเดียวพอค่ะ ให้รสชาติไม่โดดเฉยๆ น้ำร้อน หกสิบ มิลลิลิตร หลังจากนั้นก็คนผสมทั้งสามอย่างให้ละลายเข้ากันดีค่ะเติมน้ำมะนาวที่ สี่สิบห้า มิลลิลิตร ถ้าใครที่ไม่ได้ทานเปรี้ยวมากให้ลดน้ำมะนาวจากสูตรที่ลี่ให้ ห้า มิลลิลิตร ทุกแก้วได้เลยนะคะ จากนั้นเราก็เอาไปปั่นให้ละเอียดจ้า แล้วก็เอามาเทใส่แก้วขนาด สิบแปด ออนซ์ค่ะ เหมือนเดิมเลยตกแต่งด้วยมะนาวฝานหรือไม่แต่งก็ได้ตามชอบเนาะ เทน้ำปั่นทั้งหมดใส่แก้วได้เลย ตกแต่งด้วยมะนาวแล้วก็ปิดฝาพร้อมเสิร์ฟได้แล้วค่ะสำหรับแก้วนี้แก้วสุดท้ายขนาด สิบหก ออนซ์นะคะ ใส่น้ำตาลทรายลงไปที่ สอง ช้อนโต๊ะครึ่งพูนพูน เน้นย้ำว่าพูนพูนนะจ๊ะ ไม่อย่างนั้นรสชาติจะจืดมากเกินไปค่ะ แล้วก็ใส่เกลืออีกจิดเดียวพอเหยาะนิดเดียวแล้วขึ้นเลยค่ะ น้ำร้อนอยู่ที่ ห้าสิบห้า มิลลิลิตร ผสมทุกอย่างให้ละลายเข้ากันดีจ้า ในส่วนของน้ำมะนาวแก้วนี้เราก็ใส่ สี่สิบ มิลลิลิตร เลยค่ะ เปรี้ยวไม่เก่งก็ สามสิบห้า ได้ จากนั้นก็เอาไปปั่นรวมกันให้หมดเลย ตกแต่งแก้วด้วยมะนาวฝานกันตามชอบเลยนะคะ สูตรนี้บอกเลยว่ารสมะนาวเปรี้ยวมากๆ เหมาะสำหรับคนที่ทานเปรี้ยวเก่ง เปรี้ยวจี๊ดเลย เปรี้ยวนำมาก่อนนะคะ จากนั้นก็ตามด้วยความหวานค่ะ ซึ่งถ้าใครที่ชอบรสชาติหวานมากกว่าติดหวานมากๆเนี่ย แนะนำว่าต้องเพิ่มน้ำตาลทรายนะคะ ไม่อย่างนั้นสูตรนี้อาจจะเปรี้ยวเกินไปสำหรับคุณ ในส่วนของต้นทุนมะนาวคลิปนี้ลี่ก็จะคิดเฉลี่ยลูกละสองบาท มันก็จะมีลูกใหญ่กับลูกเล็กนะคะ ได้น้ำเยอะน้ำน้อยไม่เท่ากัน ลี่ก็เลยเฉลี่ยเป็นลูกนึงเนี่ยได้น้ำมะนาวอยู่ที่ สิบ มิลลิลิตร นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้นทุนที่ลี่เขียนไว้ให้ท้ายคลิปก็ขึ้นอยู่กับมะนาวแล้วแต่ฤดูกาลด้วยนะคะ เมนูที่เป็นผลไม้เนี่ยจะค่อนข้าง fix ต้นทุนยากนะ จะไม่เหมือนพวกชากาแฟที่แบบราคาเขาจะคงที่ตลอด ทำให้เรียบร้อยตาม request จ้า ยังไงก็ปรับรสชาติได้ตามชอบเลยค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชม ฝากกดติดตามเพจชามาลีและ YouTube Ngamcheewa Channel ให้ด้วยนะคะ ครั้งหน้าพบกันใหม่จ้า บ๊ายบาย